ตอนนี้นะคะเรากำลัง ขน หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์นะคะเพื่อมาส่งเคอรี่ให้แก่ชมรมเครือข่ายเรานะคะ อันนี้จะมีเจ้าหน้าที่ขน โดยเฉพาะนะคะ แต่ละลังใหญ่มากค่ะ
ไม่ได้ว่ามันเกินยี่ห้าโล
รับรองว่าทุกคนได้ใช้แน่นอนนะคะหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์
ถ้าเกินยี่ห้าเราก็ต้องเอากลับไปก่อน
เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะร่วมแรงร่วมใจในการแพ็คสิแพ็คหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลเพื่อสมาชิกเครือข่ายของเราค่ะ ใช่แน่นล้นมากค่ะพี่อัน อันนี้ยังไม่หมดนะคะตอนนี้ทยอยมาส่งค่ะ
ไปบ้านปะ
ปิดได้ยัง พอยัง เดี๋ยว เจ้าหน้าที่ขอส่ง หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ให้สมาชิกเครือข่ายก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันรอบหน้าค่ะ